สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะพาเลาะพากินค่ะ วันนี้โตโต้จะพามาชมแถว บ้านทรงสไตล์โมเดิร์นพวก บ้านใหม่ๆสไตล์แปลกๆโซนทางนี้นะคะชมความงามไปด้วยกันเลยค่ะ โซนทางนี้เหมือนเป็นหมู่บ้านขึ้นใหม่นะคะ ในเมืองของโตโต้นี่แหละค่ะแต่ โซนรอบนี้จะมีบ้านหลังแปลกๆเยอะมากค่ะสไตล์โมเดิร์นแปลกๆค่ะ ก็ไม่ได้ว่านะคะถ้าเรามีเงินสร้างแบบไหนมันก็สร้างได้ค่ะ นี่แหละค่ะแต่ละสไตล์ หลังใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะนู่นนะฮะ สิ บ้านหลังเดียวนะคะเนี่ยใหญ่มากค่ะแต่ละหลังนะฮะ ก็โซนบ้านเศรษฐีผู้ดีมีเงินนะคะเขาก็จะอยู่กันประมาณนี้ค่ะ นู่นค่ะอีกหลังหนึ่งข้างหน้าก็จะเป็นสไตล์นู้นค่ะ สไตล์โมเดิร์นแบบนี้แหละแฟนโตโต้ชอบนักเลยค่ะ ก็มีแต่โซนทางนี้นะคะที่เขาอนุญาตให้สร้างได้แปลกๆค่ะ มันจะเป็นโซนอยู่ค่ะโซนที่ สร้างแบบว่าตามใจตัวเองได้นะคะ บางโซนบ้านก็จะมีสไตล์เดียวกันหมดเลยนะคะติดกันไปหมดแต่ โซนทางนี้ออกมาเลี่ยงเมืองหน่อยหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะแต่ละหลังแต่หลังใหญ่ๆค่ะ เรามาดูสมบัติเศรษฐีหน่อยหนึ่งนะฮะวันนี้ค่ะ แต่ละหลังนะคะสไตล์สี่เหลี่ยมทั้งนั้นเลย นี่ก็หลังหนึ่งนะคะ ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันค่ะสามสี่ชั้นนู่นแหละ ค่ะครอบครัวหนึ่งนะคะเนี่ย ใหญ่มากค่ะ ก็จะเป็นโซนนะคะ นี่ก็หลังหนึ่งค่ะ นู้นอีกหลังหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะข้างหน้านี่ จ้ะ ดูสิ บ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ มาเดินชมหมู่บ้านเศรษฐีผู้ดีมีเงินนิดนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะชมยาวๆจนจบคลิปไปกับโตโต้เลยเด้อจ้าทุกคนค่ะ คนมาวิ่งก็มาวิ่งคนมาเดินก็มาเดินเด้อค่ะวันนี้ นู้นอีกหลังหนึ่ง มีแต่สไตล์แปลกๆโตโต้โต้ชอบมากค่ะถ้ามาเดินโซนทางนี้นะฮะ มีแต่บ้านหลังแปลกๆค่ะ มีแต่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบ้านแต่ละหลังเนาะค่ะเนาะ นี่ก็บ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะ โอ้บ้านเลขที่ใหญ่มากค่ะสิบหกค่ะทุกคนค่ะสิบหกค่ะบ้านเลขที่ใหญ่มากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นู่นค่ะทางนู้นก็เป็นหลังหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ทางนี้ก็หลังหนึ่งค่ะ แถวนี้ก็เช่นกันค่ะด้านนี้ก็เช่นกันค่ะบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ บ้านแต่ละหลังจะสไตล์ไม่เหมือนกันค่ะติดกันไปเลยนะคะ ติดกันเป็นแถบเป็นแถวนี่ค่ะ ยาวไปนี่เลยค่ะโซนทางนี้ก็เหมือนเมืองใหม่ละค่ะทุกคนค่ะเขาจะให้ สร้างได้ตามใจฉันเฉพาะโซนทางนี้เท่านั้นค่ะนอกนั้นเป็นบ้านสไตล์คล้ายๆกันแต่ละหลังค่ะ เป็นเจ้าของเดียวนะคะแต่ละล็อกละล็อกเนี่ยแต่มันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ สวยอยู่โตโต้ก็ชอบบ้านสไตล์โมเดิร์นแบบนี้อยู่ค่ะ เจ้าของใครเจ้าของมันนะคะ แต่ละหลัง โตโต้ชอบค่ะเพราะว่าสร้างแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันค่ะแต่ละล็อกละล็อกนะคะ มีโซนนี้โซนเดียวค่ะของเมืองโตโต้ที่สามารถสร้าง บ้านได้สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ นอกนั้น ทุกคนก็จะเห็นบ้านแต่สไตล์คล้ายๆกันไปหมดนะคะ นี้เขาเรียกสไตล์โมเดิร์นกับโซนทางนี้เหมือนเมืองใหม่นี่แหละค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะงวดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกที่จะมาถึงนี้แหละค่ะ ฉันจะถอยสักหลังนะคะ ทุกคนขา เอาพ่อใหญ่เดินดูไว้จองไว้ด้วยสายตาก่อนค่ะ ถูกลอตเตอรี่งวดจะมาก่อนเราค่อยถอยสักหลังสองหลังนะคะ สวยค่ะ แต่ละหลังสวยงามค่ะ สังเกตดีๆแต่ละหลังหินคนละสีหินคนละสไตล์หินคนละแบบกันเลยนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปเดินชมบ้านสไตล์โมเดิร์นประจำเมืองที่โตโต้อยู่ก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
Bye bye.